สวัสดีครับพี่น้องครับร็อคอิสาน มิวสิค ครูเด่นพาเลาะมือนี้ ครับพาพี่น้องออกมาไฮมาหน้าคือเก่าแล้วครับบรรยากาศ เที่ยงเที่ยงบ๊ายบายเนาะพี่น้องเนาะครับมือนี้ อ่าสิพาพี่น้องมากินเขาวแต่ว่าบริมาผู้เดียวครับมือนี้ มากับน้องสาวทั้งสองคนครับน้องปุ๊กคนสวยครับ
สวัสดีค่ะ
มากินน้ำกันมือนี้ครับกับคุณครู่นิบครับน้องนิบครับ
สวัสดีค่ะ
เมนูอาหารทั้งมือนี้ครับจงเที่ยงมาเบิ่งพี่น้องมาเบิ่งไกลๆครับมีหลายแนวเลยมือนี้แม่นบ่น้อง
แม่นค่ะ
บ่ได้ได้นี่
<chuckles>
<laughs> เมนูสุดยอดมื้อนี้ครับผัดเผ็ดปลาไหลพี่น้องนี่ครับผัดเผ็ดปลาไหลกินเป็นอยู่บ่
กินเป็นค่ะ
ดี กินเป็นบ่
กิน ผักสะเดาพู้นแหล้ว
<laughs>
<chuckles> อืม
ตำบักหุ่งครับพี่น้อง
ค่ะ
ตำบักหุ่งสองจานเลยตอนนี้
แม่น
ผักกระเดา ผักกระเดาพี่น้อง ผักกระเดามันเลยเนี่ย กับน้ำปลาหวาน หมูสามสั้นทอดเกลือ อืม เมนูอาหารทั้งมื้อนี้ แล้วก็เบิดไปดิ เบิดแล้วแล้วก็มีน้ำเป่า เสียงยังกระแรงกระแรงแน่แน่ไม่ใช่ยังกระแรงกระแรงอยู่หันโอ้น้ำน้ำดื่มจี
น้ำน้ำดื่ม
โอ้น้ำดื่มน้ำดื่ม
ค่ะ
เอาเอาไปหันสักก่อน
น้ำดื่ม
เอา เอาเจ้าเฮา กินแซ่บๆน้ำกันนะพี่น้อง มาเอาบ่ต้องเอาหลายอย่างห่างเอารถปลุกอืม
ค่ะ
เอาเนี้ยอ่อนๆครับพี่น้องเอาเลยเอาเลยละเอาเลยตามสบาย มาเด้อพี่น้องเด้อกินน้ำกันครับไปเลย แซ่บ เขา เป็นไง
แซ่บ
แซ่บกินรสกินข้าวยังไง ผู้สาวกินปลาไหลพี่น้องเอ้ย กินเป็นยุตินี่
กินเป็นค่ะ
แซ่บ
อืมอืมแซ่บเนาะ ชิมดูสิเนี่ย
บรรยากาศมันได้
เหมือนซิเบิ้ง <laughs> ตัวจะกินแต่มันหยามมันปูเนาะ
อืม <chuckles> อืม เออ
แม่นค่ะ
มันมันจะแซ่บมันหยามมันเลย เอาเขา รอไปเขา
ตัดคู่แข่งไปหนึ่ง
<laughs>
<laughs>
เอา
ตัดคู่แข่งไปหนึ่ง
ตัวนะ ใส่พริกไทยอ่อนเนี่ยเนาะ ปลาไหลพี่น้อง ยังไงเลย
แซ่บเนาะ แต่นี่ก็มา
แซ่บป่ะ
แซ่บค่ะ
รสชาติไม่เปลี่ยนเลยเนาะ
บ่เปลี่ยนคือเก่าค่ะ
อืม เหมือนเดิม
สะเดามันเหรอ
คนบุกกระเห็ด
มาจากไหน ฮะ
ไปกระเดายี่ห้อเจ้าของเดีย
เด้
อืม ปลากระเดาครับ
ไม่ขมดิเนาะ
ที่มือ
เออ
จอมัน
อืม
คมป่ะ
เดี๋ยวชิมตำบักหุ่งก่อน
ชิมดู
อืม
ได้ป่ะ
ได้
อืม
อืม
น้ำปลาหวานพี่น้อง
ตัดคู่แข่งไปปุ๊บ ที่กินสะเดา
เอ้า มันกินกับนี้มันก็บ่ขมนะ
เออ ไม่ขม ไม่ขม
บ่ขมไหม
อร่อย
แซ่บแซ่บ ตำหุ่งบ่มันจืดบ่ละเตี๋ย
อืม
อืม สามคนแขนแล้วพี่น้อง เอาเท่า แต่ว่าพี่ว่าเอามานี่ดีกว่า ง่ายมอง
อืมอืม
เมนูสำหรับคนจอยเลยพี่น้อง
ยายยาย
ซึ่งมันก็แซ่บอ่ะ หมูทอดเกียร์ แซ่บ ปกติกินสะเดาไหม
กลิ่น
เสีย
กินสะเดาวกินลิ้นฟ้า
กินได้เบิด
กินอืม
ถ้าลิ้นฟ้ามันกินมันจะมันจะได้ไหม
อ๋อ
ได้เหมือนกันใช่ไหม
กินได้หมดเลยอะ
อืม รุ่นกินไส้จูเนาะ ไส้จูก็กิน
ฉลอง ฉลองอัน
ให้มันได้ก่อนสอบผ่านก่อนเดี๋ยว
สอบ อืมวันนี้ก็คือ
มันจะมาอย่างมันเนี่ย
ก็มาเหมือนเดิมไงก่อนไปสอบ
เดี๋ยว
ตอนนั้นก่อนไปสอบก็ไปกินอย่างนี้แหละพี่ก็สอบได้
เออแม่ม
เออ
อืม
มันก็อืม
เนาะ <laughs> มื้อนี้ก่อนจะไปสอบก็กินอีก
กินอีก
สอบได้อีก
อืมติดหนึ่งในสิบเลยพรุ่งนี้
ป๊าบ เอามันได้ตัว
โอ้ยติดยากเด้
ยัง คือสิ่งนี้จากกัน
อืม
<laughs> บ่เป็นยังดอก ข้างหลังนี่ครับพี่น้องเห็นพี่น้องเบิ่ง จอน้ำครับโซลาร์เซลล์ตอนนี้นี่เรามองจะปลูกดอกมะเขือเทศ ตอนนี้ปลูกแตงโมอยู่ครับ ตอนนี้เปิดตัวนี้เกลือน้ำด้วยมัน
อืม ดีเนาะเปิดทั้งวัน
เปิดเลย
อืม
ทั้งวัน โซลาร์เซลล์
พื้นเขาละถาน้ำ
จะวางในพื้นน้ำแล้ว
<laughs> เออ
มามาหันมาพี่บัดนี้ มากินข้าวน้ำกันพี่น้องอยาก แล้วไม่ไปไกลเด้อ จักแซ่บ
อืม
ใส่ได้ใส่ได้
มีปลาย่างด้วยนี่สุดยอดเลย
ก็หลับไปเลย เดี๋ยวอยู่ได้พี่น้องอยู่ในหม้อพี่
ปลาไหลมาจากไหนพี่เด่น
อืม ปลาไหลเต็มหม้ออยู่
อืม
เดี๋ยวอยู่ ปลาไหลอัน เพิ่นใส่อัน ใส่อันนั้นไหมใส่อัน ใส่ใส่ใส่อย่างนั้นมันติด
อ่า
เฮ้ยซื้อไว้ อันนี้พัด
แพงบ่ทุกมื้อนี้
เหมือนโลละแพงอยู่เด้ ว่ามัน สองร้อยห้าสิบสามร้อยเหมือนกัน
ปาด
เอาหมูมันแพงไหมเขากินปลาไหลตัว <laughs>
<laughs>
ปลาไหลแพงกว่าหมูอีก กับสับหน่อยเออ เขามันก็เป็นยังไงสิมันไม่มีเขาอย่างนี้เนาะมันบอก ใช่ไหม อืม ช่วงนี้หยุดพี่น้อง หยุดเรียน
อืม
ผมหยุดเรียนดอกสอนออนไลน์
หยุดเรียนบ่ได้
หยุดเรียนบ่ได้
<laughs>
สอนออนไลน์อยู่ ผู้ใดมีสอนครับสอนชั่วโมงสอนกลับไป แต่มื้อนี้
ผักบุ้งไหมพี่
อืม
มีสอนมีสอนไปนี่สอนไป
สอนนะคะ
สอนแล้วบ่เนี่ยอืม
อืม
สอนนะคะ
อันนี้อ้ายบ่พอดีมื้อนี้
ให้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์ ข้าวเที่ยง
ครับสอนบ่มีพอดีก็เลยเอาช่วงถือว่า
อืม ข้าวเที่ยง
มากินข้าวเที่ยงซะกันนี่กัน
อืม
มาเด้อครับเด้อพี่น้อง บุกคือแซ่บแต่ว่าปลาไหลไหม
แม่น
ทำยังไงพี่น้องอยากบากก็ได้ แกมก็บักพริกพี่น้องนี่ พริกหนู
อืม
เอาดาราตัวนี้ไหมอิ่มหรือยัง
<laughs>
เดี๋ยว
อร่อยไหมคะ
เล่น เล่นด้วยกันนะคะ
อืม
ลูกสาวครับ
ได้ของกินหลาย
อยากกินเอา
อืม ของกินหลาย ของกินหลาย
เอา น้องปุ๊กทำยังไงจะค้ำดูละ
มา
อันนี้กินบ่นี่ปุ๊กจะกินบ่นี่พี่ไทย
อะไรอะ
พี่ไทยกินบ่
พริกไทยอ่อนใช่ไหม
พริกไทยบ่กินค่ะ
เดี๋ยวกินมะเขือเดี๋ยว
แม่นกินบักเขือ
ไอ้มากมาก
ไม่กินหมดเลย
อันนี้กินมึง แต่บ่
รสชาติอร่อยมาก
รสชาติอร่อยไหม กินมะเขือเนี่ย
อืม
มันเข้ากันไหมพี่หนิบ
มันมันก็เป็น มันอร่อยนะเนื้อเนื้อปลาไหลอะ หลายคนอาจจะบ่มักนะพี่น้องแต่ว่า ผมแซ่บ แซ่บไปเลย กินเลยนี่พวกนี้ครับเกลียดปลาไหลกินปลาเคียครับนี่ <laughs> บ่กินปลาไหลแต่ว่ากินปลาเคีย
บ่แซ่บ แซ่บบักเขือ
จำน้ำได้
<laughs>
อีหลี
ย้านบ่ได้ลื่น
จำน้ำ
<laughs>
ถือว่าเป็นผัดเผ็ดปลาดุกก็ได้กินว่า
อืม
กินเบิ้งไหม มันจะแซ่บจ้ะ
มันคือจั่งปลาดุกล่ะพี่พี่เด็ก
อืม
มันอร่อย
ปิ้งไก่เลยไม่ปิ้งเดียวเด้เบิดแล้ว แต่มือเรือน เอา วันนี้สิขออนุญาตกินอีหลีนะพี่น้องเนาะให้พี่น้องเบิ่งกันอาหารเมนูมื้อนี้ อาหารอีสานครับ ผัดเผ็ดปลาไหล บางคนก็มักต้มบางคนก็มักออม
ผัดแล้วแต่อร่อย
แซ่บปะแซ่บเนาะ
อืม อร่อย
แบบ
มัน มันเข้ากันไหม
มันเข้ากันมันมีสมุนไพรผมเด้ มันจะมีนี่นี่ครับกระชายนี่พี่น้องนี่
อืม
อันนี้กระชายเนาะมันเขาเอิ้นอิหยังบ้านเฮานี่ขิงแกงเลยกระชาย ใบกะผมใส่ใบกะเพรา พริกแกงตำเองเนี่ยพี่น้อง ตะไคร้ ใส่กระเทียมใส่บักพริก แห้ง ตำแหลกๆเลย
อืม
มันสิหอม หากผักซี่ใส่เนี่ย ไข่หวานก็แซ่บพอดี
อื ม
เอาสิอะไรอะไรกับตอนสิ
เก็บปลาไหลกินมะเขือ <laughs> เก็บปลาไหลกินมะเขือ
บ่กินบ่กินปลาไหลแต่ว่ากินบักเกียนี่ปลาไหล เฮ็ดยังไม่ได้กินมะกะเดาครับนะ
กับหมู
กับหมูเดี๋ยวเอาพริกมันจำนวนกันได้ไหม
อืม อืม
แม่นบ่ค่ะ
เอามาเอามาปลุก มันต้องเผ็ดจังหน่อย
อาปูไม่กินสะเดาดิ
ไม่กิน
พวกงามจะกินปลาไหลบ่นี่ไหม
หรอ เออวันนี้กินแนวขมๆอันนั้นนี่ไม่กินขม
พวกงามกินปลาไหล
อืม
ผักกระเดาบ่กิน
บ่กิน
ขลามง่อมขมกินบ่
กิน
ทำว่าขมนี่เยียดจี
แม่น
แต่ว่าเทบีเทหลายนี่ก็กล้ากินมันหอบีสดๆนี่
กินค่ะ
อ้าว เนาะ แต่จะมักไปมันดอกพี่น้อง
อืม
ยังไป เอาครับ ฝากพี่ตอนว่าง คลิปสั้นๆนะพี่น้องเนาะครับกินปลาไหลปลาไหลปลาไหล หมูทอดเกลือน้ำมันกุ้ง สะเดาน้ำปลาหวาน
อืม
แซ่บๆน้ำกันข้าวเที่ยงมื้อนี้ ขอบคุณผู้ที่มากินข้าวน้ำมื้อนี้ น้องปุ๊กกับน้องนิบ ครับกินฮอดกันจังมายามกัน
คิดฮอด
ฝากคลิปต่อไปเด้อพี่น้องเด้อครับฝากรับชมด้วยนะครับ นะครับเป็นกำลังใจให้ครับ ทีมงาน เด็กคลิปนะพี่น้องเนาะเอาสำหรับมื้อนี้ครับจะกินข้าวต่อแล้ว ขอบคุณพี่น้องที่รับชมครับสวัสดีครับขอบคุณครับผม